การเจ้าค่ะว่างบ่ปู่
ว่างอยู่ว่างอยู่
<laughs> ไปธุระหัวก็มาก็เลยตัดสินใจโทรมาปล่อยตะตองวดเลยสันดอก
ไป
ฮ้อนจ้าได้ยินแต่เสียงฟ้าแต่ว่าฝนบ่ตกแม่ปู่จ้าปู่ได้ยินชัดเจนบ่นี่
เออลิงชัดดีอยู่
ปู่เป็นหยังดวงคือบ่มีแท้เลขพ่อใหญ่ใจดีแหม่690แหม่
เอาก็บอกว่าอย่าปล่อยผ่านเด้อก็ยังวันเด้
ก็ว่ามันเข้าโครงการนี่ล่ะปู่เอ้ยเก้าบัก19กับบัก90นี่เป็นหยังคือแต่เข้าโครงการคนละครึ่งแท้
ดังมาตลอดปีละก็ยังว่าดังต่อปีปีใดก็ปีนั้นยังไง
บัดนี้ก็ออกเบิดปีเบิดชาติเด้ปู่
เอาก่อนสูนออกจากเทแล้วมัน 10ที่หาเที่ยวเด้
โอ้ ออกคักออกแน่ปู่เอ้ยสันดอก ก็สิมาตามตอนตัวว่าปู่ได้มาแล้วแหม่ต่องวดแหม่
ได้มาแล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็โทรปั๊บยังมาเลี้ยงเลย
เลขออกปุ๊บเพิ่นให้มาปั๊บเลยติ
เป็นหัวเลยเขามันโทรมาเลย
โอ้เพิ่นคือคักแท้เหรอฮึ
โอ้ยบ่ฮู้จักแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมาสิเนาะ
เลขเพิ่นนี่ได้มาจังไดว่ามาคักแท้นี่แหม่
บ่ได้ไปถามบ่ได้ไปสอบเพิ่นเด้
บ่แม่นเพิ่นถึก
อยู่นำกันหลายปีเพิ่นไปสอบไปถามเพิ่นเด้เพิ่นต้องเพิ่นโทรมาบอกก็เอาเลยเอาเลยนะบ่ถามตอบเพิ่นเลย
เลขเพิ่นบ่หลายโตซ้ำแข็งๆหนึ่งเนาะ
เขียนธรรมดามันออกสองตัวอีกเอา
คักคักคักแต่ว่าก็ซื้อยาก
ตัดว่า 60ออกอีกล่างบนนั่นเนาะ
ถ้า โอ้ยคันแม่นเพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้เพิ่นสิบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นติ
บ่แน่แหละแม่นบ่ถือมันเองก็ติดแต่สองตัวล่างพอได้จัก10ใบนี่จัก10ใบนี่
แม่น แม่นอยู่ปู่เอาบ่เป็นหยังเฮาสู่ต่องวดนี้วันที่เอาเลขสูตรปู่ไปนำเนาะ
เอาสูตรปูเป็นไปก่อนก็เอาผู้ใหญ่ใจดีลงไปนำพร้อมกันมือเดียวเลย
จ้าจ้ามื้อนี้ล่ะงวดวันที่1มิถุนายน67ปู่
อ้าว ก็วิ่ง0รอง7
วิ่ง0รอง7
จับคู่
จ้า
05
05
07
07
57
57
27
27
76
76
62
62
วงไว้ที่70กับ72
70กับ72
เลขสองตัวอยู่ทางล่างนี่เป็นเลขตัวกันเด้อ
จ้า โอ้
75กับ62เพราะว่า ปกติมันก็เป็นเลขหกตัวล่ะชุดนี้นะเฮ็ดไหมเนี่ยแต่ว่า
จ้า
บ่อยากเอาหลายเอาแค่เป็นตัวนี้กับตัวกันเนี่ยตะจังซี่นะ
จ้าปู่ ค่ะ
บางที่เขาตัวกันก็อีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เพิ่นสิเบิ่งเอาเลขมันอยาก
จ้า
หกตัวเนาะ
จ้าปู่เลข6ตัว
เอาไปทั้ง
ค่ะ
บัดนี้ เลขสามตัว
จ้า
089
089
650
650
วงไว้650เด้อเลขสามตัว
เน้นไปที่650
แบบนี้ผู้ใหญ่ใจดี
เลขผู้ใหญ่ใจดีจ้า
304
304
เลขสองตัวเพิ่น24
24เลขเพิ่นก็งาม
เลขพิเศษเพิ่นมา65เอ้ย67
เลขพิเศษ67เนี่ยมันชนกับของปูตัวนี้
หืม
ชนกับเลขปูตัวนี้6776นี่
ชนเลย
อุ้ยเลขเพิ่นงามอยู่เด้เนาะ304นี่เนาะ
เพิ่นก็หัวมันออกเพิ่นก็โทรมายามแลงนี่เนาะ
เลขออกปุ๊บเพิ่นก็โทรมาหาปั๊บ
โทรเหกันกำลังโทรเหกันกับหลวงพ่อนั่งรุ่นกันอยู่เนี่ย
จ้า โอ้
โทรมา
แสดงว่าเลขเพิ่นนี่ออกปุ๊บเดินได้ปั๊บเลยตัวนี้
แม่นฉันโทรปรับมาเลยกันแม่นมาเข้ากันก็ยามเช้ายามมื้อแลงสินะ
แสดงว่าเลขเพิ่นนี่ออกปุ๊บได้ปั๊บเลย
มา แม่น
โอ้แสดงว่าสุดยอดคือกันตัวนี้ปู่
เพิ่นก็สุดยอดเพิ่นกันลางเที่ยมันบ่เข้าเพิ่นก็ว่ามันก็เป็นเพียงแนวทางเด้ออาจารย์มันบ่เข้าเสมอไปแล้วก็ว่าคือกัน
แม่นอยู่ทุกอย่างแล้วกะ
มันเข้ามามันก็เข้าตรงๆแล้วว่า
จ้ากะตรงค่ะอีหลี
จำบ่ ตรงจุดแล้วว่า
ตรงค่ะอีหลีเนาะ
ตรงคัก
690
ผมจะลุกเนาะเลขตามตัวนั่ง
โอ้
รุ่นอยู่นึงผมจะลุกเนาะ
งึดเพิ่นจะแม่นดวง
อะไรมาตรงคักนี่
ดวงบ่มีน้ำเพิ่นอีหลีเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่
เฮ็ดจังใดได้ก็ย้อนว่าขอบว่าดวงเอียงก็ได้
อยู่กับดวงเฮาแน่
ก็ไป แม่นอยู่ปู่ก็ว่าอยู่เลข3ตัวตัดเล่นเด้อ109 190ปู่ก็บอกอยู่ดอกว่า
เลขน้ำมันก็ยังเข้าอีกเนาะ
แม่น
เลขน้ำมันก็109 901เนาะ
แม่นตัดหน้าตัดหลังเล่นออกทั้งบนทั้งล่างทั้ง0660พุ่นปู่
อันเดียว
0990แต่ว่า0990นี่ติมันซื้อบ่ได้แต่ว่า6006เนี่ยซื้อได้อยู่แต่ว่าผู้ใดสิไปคิดแม่นบ่
แม่น
มักก็มักแต่ติดเก่าแล้วแต่ว่าไปเก่าหยังล่ะเก่าหยังซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อเนาะว่ามันเสียเปรียบเขานี่ล่ะปู่เอ้ยเลยบ่ซื้อ
มันหน่อยโพดแล้ว
ห่วยก็น้อยโพดน้อยเหลียเนาะ
หลายได้หน่อยมันก็บ่ตรงกันแหละ
เฮาก็บ่เอาแล้วแต่ว่าถ้าแม่น FC แฟนช่องเพิ่นก็สิหมานบ่ก็บ่รู้เนาะอันนี้ก็ได้ คันเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
โอ้ปานนี้กัน
จ้า
แต่เพิ่นติดมันก็ดีใจล่ะ
แม่นปู่คันถึกนำก็ดีใจแต่ว่าโอ้ยถ้ามีดวงอีหลีเด้อค่อยถึก
ยังวันตัว
ขนาดสาวบ้านนาจอบอยู่แท้ๆยังบ่ถูกปู่เอ้ยดวงหยังคือขี้ฮ้ายแท้
ทำบุญทำบุญ
มันทำบุญหลายๆเนาะละน้อยเทื่อละน้อยสะสมไป
มันก็เฮ็ดน้อย มันก็บ่คิดนำมันก็สิได้บุญ
จ้าเฮ็ดเทื่อละน้อยสะสมไปเนาะบุญ
แล้วก็ตาตุ่มแต้มบุญกันน่ะ
แม่นค่ะแม่นอยู่ดอกเงินเทวดาเนาะปู่เนาะ
เทวดา
แม่นซั่วสิได้ของเพิ่นนี่อู้ยบ่ธรรมดาเด้อเทวดาเพิ่นสิพูดสิพายนี่ก็ได้
ยังว่าตัว
ปู่บ่ฝันหยังต่องวดบ่จ้า
บ่ว่าทันได้ฝันเลยบัดนี้จักสิฝันตอนไหน
อืม
มันฝันแล้วมันจำบ่ค่อยได้มันก็จักสิเว้าว่าจั่งใดนะคันคันเราเว้ากัน
อืม
ฝันแล้วจำต้นปลายปลายเหตุได้นี่มันก็พอบ่ได้นะมันว่าแต่ฝันแล้วก็จักสิเว้าว่าจั่งใดมันจำบ่ได้ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดซี้นะมันก็เลย มันบ่ได้จั่งซี้นะ
อืมก็เลยบ่ค่อยฝันเนาะปู่บ่เป็นหยังดอกเราก็เอาสูตรหวยคำนวณเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าก็ ให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อเด้อ
จ้าแนวทางคือเก่าเนาะอิหยังก็คือว่าล่ะ
แนวทาง เลข3ตัวเลข2ตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีก็พิจารณาเบิ่งเอาชอบตัวใดมักตัวใด
จ้า
3ตัวคันตัดเองก็สิได้ หน่อยคันตัดเองก็สิว่าคันแม่นอาจารย์ตัดให้หรือว่าผู้ตัดให้มันก็สิอาจสิเป็นหลายตัวให้ตัดเอาเองเด้อเลขผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
จ้าปู่เลข
เพราะว่ามันสิส่วนมากสิบ่ เข้า3ตัวปานใดบ่ตรงๆ
อืม
อาจสิเป็น2ตัวส่วนใหญ่จะเป็น2ตัว
จ้าเลขผู้ใหญ่ใจดีนี่
มักตัวใดไปชนกับเจ้าใดหรือว่าจั่งใด
จ้า
ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา
จ้า แต่ว่างวดบางหันเขาสามตัวแตกผู้ใหญ่ใจดีแต่ปกติแล้วมันสิเข้าแค่สองตัวเนาะปู่เนาะของเพิ่นเนาะ
แม่น
จ้าถือว่างวดบางหันก็โชคหมานผู้ใดได้นำเพิ่นก็ดีใจนำสามตัวแตก
แม่น
จ้าก็ตามนี้รอคงมีโค้งสุดท้ายบ่ปู่
ก็มีคือเก่า
จ้าปู่รอฟันโค้งสุดท้ายเนาะ
สิเดินทางสายกลางคือเก่าบ่เดินสายเข่งบ่เดินสายยานเอาพอดี
จ้าปู่จ้าจ้าจังใดก็สิรอโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะเอาปู่ให้สินให้พรพี่น้องแฟนช่อง FC ผู้เพิ่นจอบเพิ่นฟังอยู่แน่ปู่
อวยพรให้ญาติโยมเด้ออยู่สบายความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี ยังโชคลาภก็ให้พิจารณาเบิ่งแต่ก่อนก่อนที่ลงทุน ก่อนที่น่ะก็ให้ลงทุนก็ลงแต่ละแต่น้อยอย่าไปทุนหลาย เงินทองของหายากคุมื้อนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีคือแต่เก่าคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
นมัสการจ้าปู่
เจริญพร